สวัสดีครับ FC ช่องนภัส Channel FC นันทวันภาพยนตร์ ช่วงนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่2นะครับ ดูฝนครับจะรอดไหมครับเนี่ย คิดว่าจะรอดไหมครับ พิกัดก็หน้าวัดบ้านโพทองนะครับ ไม่ใช่โทษทีพิกัดหน้าวัดโพทองนะครับบ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ อยู่เนาะก็ได้ประมาณสัก 20-30% นะครับ ก็ถ่าย ระยะไกลให้ชมกันครับไม่ได้เข้าไปใกล้สักเท่าไหร่ประมาณ 20 เมตร ไม่ถึง ประมาณ 5 เมตร <laughs> นะครับลงอุปกรณ์กัน นี่ทีมงานมาเยอะนะ วันนี้เด็กหน่วยมาเยอะนะครับ รถเขียว D955 นะครับนันทวันภาพยนตร์นะครับวันนี้ก็มาลั่นที่บุรีรัมย์นะครับ หลังจาก ห่างหายไป พักหนึ่ง มืดมาแล้วเนาะ มืดมาแล้วนะครับมืดมาแล้วลมมาด้วย อันนี้เป็น อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับที่เข้ามาเพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เป็นงานฌาปนกิจนะครับเป็นงานฌาปนกิจ ก็ มันฝนจะตกนะครับ ขนาดจอวันนี้ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบว่าขึ้นจอกี่เมตรนะเพราะว่า เพิ่งติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ให้ท่านดูติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่2นะครับช่วงที่2เนาะ ช่วงที่2หรือที่3ก็ชมนะครับ <laughs> แอดมินก็เบลอแล้ว ลงไป 2-3 คลิปก็จะเบลอหน่อยละ พิกัดก็อยู่บ้านยางนะครับบ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ งานฌาปนกิจนะครับ ก็ นันทวันภาพยนตร์มีโอกาสได้มารับใช้พี่น้องชาวบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงแอดมินยังไม่เต็มร้อยนะครับเพิ่งหายป่วยจากโควิดนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์เนาะ จะได้มีกำลังใจในการตามนันทวันภาพยนตร์ ตามติดตามเกาะติดนันทวันมาให้ FC ช่องนภัสชาแนล FC ช่อง ให้ FC นันทวันภาพยนตร์ก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะครับคนรักหนังกลางแปลงนะครับช่องคนรักหนังกลางแปลงก็เป็นช่องของแอดมินช่องนภัสชาแนลนะครับ ก็เป็นช่องสำรองนะครับ ช่องนั้นก็จะลงหนังกลางแปลงทั่วไปนะครับ ส่วนช่องนี้คนรักนภัสชาแนลก็จะลงแต่นันทวันภาพยนตร์นะครับ FC ช่องนี้ลงแต่นันทวันภาพยนตร์เท่านั้นนะครับผม ก็ไม่ได้ลงบริการอื่นเนาะแล้วก็จะมีแจมบ้างก็เป็น เกี่ยวกับการกีฬานะครับการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นหนังกลางแปลงก็จะเป็นนันทวันภาพยนตร์เจ้าเดียวเท่านั้นนะครับที่ลงช่องนภัสชาแนลนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องสำรองก็คือช่องคนรักหนังกลางแปลง คนรักหนังกลางแปลงนี้ก็คือเป็นหนังกลางแปลงจะ บริการอะไรก็ลงได้นะครับเพราะว่าคำว่าหนังกลางแปลงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกครับก็จะมีถ่าย อยู่บริการเดียวเองนะครับ นอกเหนือจากนันทวันเนาะ ก็ไปกดติดตามได้นะครับ ช่องคนรักหนังกลางแปลงนะครับ ก็เป็นช่องหนึ่งของแอดมินนะครับผม สำหรับช่องนักพากย์ Channel วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ